สวัสดีค่ะ สวัสดีกับความมืดจ้ะ อยู่กับช่องพังคำแพง ชาแนลค่ะ สวัสดีกับความมืดมืดจ้ะ แต่ก็ยังเห็น เห็นคุณยายของเฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า คุณยายอยากมาอวดจ้ะ คุณยายได้โซลาร์เซลล์ค่ะ จากแม่ เอฟ ซี ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีจ้ะ เพิ่นส่งความสว่างนะจ้ะ มาให้คุณยายของเฮา เห็นแต่หู <laughs> เห็นแต่หูจ้ะ คุณยายเฮาเห็นแต่หู จ้ะ ยายก็ได้แสงสว่างแล้ว ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็มืดมืดจ้ะ อยู่แบบเงาเงาจ้ะ จ้ะ จึ๊บ นี่ก็สมมุติว่าสร้างจ้ะ <laughs> ช้างทิพย์จ้ะ แต่ว่าสร้างอีหลี แต่หาแนมบ่เห็น อันบ่ได้เอาไปไกลจ้ะ เฮามัน มันอยู่ทางนอกมันก็แจ้งอยู่เนาะจ้ะ แจ้งไปฮอดเพิ่นก็ยัน เพิ่นเศร้าฮอดจ้ะ ก็เอาไว้พี่จ้ะ ขอขอบคุณหลายๆจ้า เพิ่มแสงสว่างให้คุณยายจ้ะ ขอให้กิจการเพิ่นรุ่งเรืองร่ำรวยเนาะจ้ะเนาะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นคิดเนาะจ้ะ ปึ๊บ นี่จ้ะ คุณตาก็สิบ่ได้ใส่หม้อแบตส่องไฟอีกแล้ว ส่องสร้างอีกแล้ว จับเบิ่งคุณยายเฮาอีกแล้วจ้ะ แน่มากอะ เปิดประตูออกมาตาก็เห็นอยู่จ้ะ นี่จ้ะ มีความสว่างอย่างแห้งจ้ะ อู้ย คุณยายคำแพงก็เลยสิมาอวดว่ามีแสงสว่างแล้ว บรรยากาศยามมืด เงียบจ้ะ เงียบเงียบ เงียบดี นี่คือช้าง <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ สีเงียบเงียบ แสงไฟ ส่องสว่างของคุณยายเฮา เสียงเพิ่นยำเนี่ย มือเพิ่นสาวมือเพิ่นสาว ตอน ตอนแรงๆก็ลมคือฝนสิตกอยู่จ้ะเดึกมากก็นิ่งตอนนี้ก็นิ่งจ้ะ สมมุติว่าสร้าง <laughs> เห็นอยู่เห็นยามกลางคืนแหละนะ ก็แจ้งมาอยู่จ้ะแต่ว่าในกล่องมันก็ มันก็มืดนะจ้ะ ก็เอาไว้ตรงนี้ จ้า บรรยากาศก็เงียบ มีแค่ ยายคำแพงกับคุณตากับยายน้อยตาแก้วกับยายน้อยจ้ะก็เงียบเงียบแน่พุ่นทิ้งต้นสับปะรดละ ลมกับบ่มีจ้ะ ทรงคือสิตกกับบ่ตกอู้ ลมมาแล้วลมมาแล้วอยู่ในความเงียบเหงาจ้ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านกะ รักษาสุขภาพในเด้อจ้ะเด้อรักษาสุขภาพกันแน่มารอบนี้ก็แห้ง แห้งคักก็รอบสามจ้ะคิดว่ารอบสี่แล้วล่ะจ้ะ แยกกันไปหมดเลย ทั่วถึงกันไปหมดรักษาสุขภาพกันแน่เด้อจ้า มืดมืดจ้ะ คุณยายกะ คุณยายก็อยู่เชือกเดียว บ่ย่านโควิดดอกเพราะคุณยายอยู่เชือกเดียวจ้า คลิปนี้ก็อยู่แบบมืดมืด มาชมบรรยากาศ ยามมื้อแลงจ้ะกับ แสงไฟโซลาร์เซลล์ พูน ช้างทิพย์ นี่นะจ๊ะก็สิเป็นลักษณะนี้กับความเงียบเงียบ เสียงนกเสียงจิ้งหรีด เสียงอึ่งอ่างเป็นบางครั้ง แบบธรรมชาติจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงในความใน บรรยากาศของความเงียบเหงาจ้ะ แล้วก็แสงสว่างของโซลาร์เซลล์จ้า พูนเพิ่นไปหลีอยู่พูนยาย สวัสดีจ้า